สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ UnionSPACE เอกมัยนะครับ นี่เลย UnionSPACE ของเรานะครับรองรับการจัดงานอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ทางด้าน Indoor หรือ Outdoor นะครับ แล้วก็มีงานเอ่อ Virtual Office สำนักงานเสมือนนะครับ แล้วก็เป็นการจดจัดตั้งบริษัทหรือ Company Setup แล้วก็เป็น วี เอ ที Registration นะครับ service ต่างๆมากมายสามารถสอบถาม service ของเราเข้ามาได้ทางช่องทางโซเชียลมีเดียของ UnionSpace Thailand ได้เลยครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี หรือว่า WhatsApp นะครับ แล้ววันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่ UnionSpace เอกมัยซึ่งมีงานอีเวนต์ Adopted Puppy Cafe นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าข้างใน ครับก็เดี๋ยวมีคำถามเล็กๆน้อยๆนะครับอยากจะถามน้องชื่ออะไรครับ
ครับ ชื่อพัดครับ
ครับ น้องพัดมาจาก
มาจากกรุงเทพคริสเตียนครับ
โอเคครับ แล้วก็รู้จักเรารู้จัก Union Space ที่นี่แล้วก็งานอีเวนต์นี้ได้ยังไงบ้าง
รู้จักเพราะว่าแม่กับพี่เคยมาบริจาคที่นี่ก่อนครับก็เลย
อืม
พอมีงานโรงเรียนว่าต้องมาทำจิตอาสาบริจาคก็เลยมาที่นี่ครับ
แล้วเรารวบรวมอ่าด้วยด้วยของของบริจาคคือเรารวบรวมมาจากเพื่อนๆหรือว่าตัวเราเองหรือว่ายังไงครับ
รวบรวมกับเพื่อนเราก็ไปซื้ออาหารมาบริจาค
อืมแล้วก็อยากให้น้องพัดนะครับฝากเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมบริจาคให้งานอีเวนต์รับเลี้ยงน้องหมากันสักหน่อย
อามาที่นี่นะครับ Adoptable Dog Cafe สุขุมวิทหกสิบเอ็ด นะครับ ช่วยกันบริจาคน้องบริจาคอาหารให้น้องๆกันเยอะๆนะครับ
สำหรับใครนะครับที่อยากจัดงานอีเวนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งใน Indoor หรือ Outdoor แล้วก็มี Facility ครบครันนะครับ ทั้งเป็นคาเฟ่ front ชั้น front ข้างล่างนะครับ หรือว่าพื้นที่ส่วนกลางที่พร้อมให้บริการคุณนะครับ สามารถติดต่อเราเข้ามาในช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ UnionSpace นะครับ Thailand อ่า Instagram UnionSpace th แล้วก็ WhatsApp หรือ ไลน์ ของ UnionSpace นะครับ มาลากันไปด้วยภาพนี้ดีกว่า UnionSpace งานรับเลี้ยงน้องหมา